สวัสดี
คลิปนี้เดี๋ยวพามาขึ้นมะขามครับผม
ขึ้นมะขามจ้า ต่อจากเก็บเห็ดเด้อจ้า ไปเก็บเห็ดมาบ่หั่น
แม่นบ่
แม่น
ขึ้นยากนะ <laughs> สุกดัก <laughs> สุกดัก
โอ้ ของแท้ ของแท้
อันนี้ของปลอม
ของปลอมยืนถ่ายอยู่นี่ ปื้ย เว้น เฮียเอ็ดลีโว
ชายหล่าแล้ว คือของชายหล่าแล้ว
ฮะ
ฝากติดตามช่องชายหล่าได้ด้วยครับ
ชื่อช่องชายหล่าวะ
ครับ ชายหล่า
ชาแนล
บ่แนวบ่หยังพี่
ติ <laughs> บ่แนว บ่แนว ป๊าดโธ่ มะขามแม่ อ้ายบ่ถุงขึ้นไปนำบ่
ผมนี่เด็ดให้ยายเก็บ
มันสิบ่แตกเลยลูกพี่
ได้
ป๊าดโธ่
หน่อยๆ พอดีเนาะ
นี่จ้ะ พอดีคำแหมอ้าย
พอดีคำช่องเจ็ดนี่ดิ
<laughs> พอดีคำ นี่จ้ะ
มะขามอ่อนๆ กำลังพอกินครับ
จ้ะ แนวอยากแนวกินนี่คือจั่งอยู่บ้านเฮาเลยจ้ะ คือจั่งอยู่อีสานบ้านเฮาเลย
ไม่มีมีดมาหั่นเนาะ
แม่นแม่นอ้าย มีดมาหั่น
เสียบ่ว่าย้ำผมดึกลงนี่
มันสิหัก
หักไปเลย
ทึ่ง ได้อยู่ ได้อยู่ คันโยนมาใส่หญ้า ขึ้นเองกินเองนักเลงพอ บื้ย
อิหยังก็
ขึ้นเองกินเองนักเลงพอ
พอปะ
พออยู่ <laughs> พาดดกคักจ้ะ พุ้นน่ะ
ขามอ่อนครับ
มะขามอ่อน ฝากกดติดตามช่องแหน่เด้อจ้า ผู้ใดผ่านไปผ่านมา
ยังไม่เห็นปะ
เห็นอยู่ครับ
ตึกลงเห็นปะ
อันนั้นอยู่เทิงต้นไม้นั่นคนเด้อนั่นน่ะ คนเด้อจ้า คนเด้อ <laughs> ป๊าดโธ่ น้ำลายแตก แล้วเราไปขึ้นบักเงาะหน่อย
ครับ
คันบักม่วงมีหมากนี่แหลมเลยเด้นะ
เป็นตาเสียไปยัง
บ่เห็นอยู่
เห็นยันบ่
ครับ
พี่สาวสมแขวก็เลยได้มาขึ้นให้ครับผม
<laughs> สมแขว สมแขว รู้จักหม่องแล้วบ้านนี่ ต้นมะขามอะ
หม่องใดมีต้นแล้ววะติ
หม่องใดมีต้นหม่องนั่นคือมีมะขาม
เปลี่ยนหม่องยืนกันครับ
แต่ยายเหมยว่าพอแล้วก็ได้อ้าย
เอาพอแล้วติ
หลายแล้วเด้
เผื่อคนอื่นอยากกินเด้
นี่แม่ลงมาเอาข้างล่างนี่ก็พอเลยนี่
หม่องใด
นี่หม่องนี่ อ้ายลงมาเหยียบง่านี่นี่ เอาอันนี้นะ พอแล้ว พอ
เห็นบ่
ครับ
โชว์ FC มันอยากบาด
<laughs> แม่ลงเหยียบง่านั่นล่ะอ้าย
ต้นมะขามก็หกครับพี่น้อง
<laughs> สวย ข้างหลังอ้ายนั่น สวย โอ้ย คันขี้เหล็กมียอดนี่ เอาขี้เหล็กอีกเด้อเฮา ขี้เหล็กบ่มียอดวะ พอไปอ้าย
ใหญ่บ้างเลย
<laughs>
เปิดไป
เออ กล้องเขาหาเจ้าของ เบ้ย สุดยอด ฝากติดตามช่องน้องใหม่นำแหน่เด้อจ้า พอได้มีกำลังใจเฮ็ดต่อไป ผู้ละไลค์ผู้ละแชร์ โอ้ ท้องคือฮ้องเนาะบาดนี้ <laughs> ได้เวลามันแล้วบ่
เสร็จไหม พอไปยังไง
พอแล้วครับ สงสัยหล่าสิลงละ
ยังไม่ได้เอาถุงมาปะ
เอาไหมครับ เดี๋ยวเทท่อนเห็ดใส่กันก็ได้
ได้หลายวะ
ได้หลายครับ เอาถือเดี๋ยวยังไม่สิเก็บเอง เปิดกล้องหน้าเลย
กล้องหน้าเปิดบ่ได้วะ มดกันหลายครับ พี่น้อง ชาวโคกกระโดนซิตี้ <laughs> เอาไปเฮ็ดหยังกินครับยาย
เอาไปเฮ็ด
แจ่วไปเลยแบบใดครับ
เฮ็ดน้ำพริกกินกับซื่อๆ ครับ
อ๋อ อยากกินว่าจะไป
จ้า อยากกินจ้า
พี่สาวสมแขวครับผม
<laughs> มีลูกคือได้บุ
<laughs>
มีลูกกับหมานอนอยู่หน้าบ้านอีพ่อคือได้บุ โอ้ย ได้หลายอยู่เด้ออ้าย
แม่นนะครับ ส่ำนี้ก็พอได้จวกไว้ได้ครับนี่ พอได้เล่นของน้ำอยู่ครับ ส่ำนี้ก็เลย
นี่พอได้หยอกอยู่ เดี๋ยวมื้อหลังเอามีดปลาคอมานำ ซิมซิมซิมให้เอฟซีเบิ่งดู แซ่บบ่
เดี๋ยวสิซิมให้เบิ่งครับ พอดีครับ ผสมมาเลย เปรี้ยวแน่นอน <laughs> กินกับเกลือพอดีครับ เปรี้ยว
ไป ไปเลย เฮาไปขึ้นบักเงาะต่อบาดนี้ ฝาก ฝาก อ้าย ฝาก
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ผมหน่อยเด้อครับ
ครับ
ช่องชายหล่าครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ